สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพวกเราทุกคนนะคะวันนี้ครูมี่ก็ มาอีกแล้วนะคะวันนี้เรามีวิธีการนะคะมีเวิร์กช็อป เพื่อที่จะให้พวกเราได้ทำต่อเนื่องนะคะหลังจากที่ มีมี่เนี่ยนะคะได้ ให้ self-talk หรือว่าคำยืนยันของการเปิดจักระที่1ไปนะคะวันนี้เราก็ถึงเวลานะคะที่ต้องมาทำเวิร์กช็อปกันนะคะ เพราะว่าการที่ อะไรก็ตามที่มัน จะปรากฏขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยนะคะเราต้องใช้ วิธีการฝึกฝน นะคะแล้ว ครูมี่ก็เชื่อนะคะก็เชื่อว่า ถ้าใครที่อยากจะเปิดจักระเนี่ย มิมี่เชื่อว่าณ ตอนนี้นะณปัจจุบันเนี่ยเพราะว่า มันเป็น เส้นทางที่จะเข้าสู่มิติที่5แล้วนะคะและก็พวกเราเนี่ย มีที่ที่จะ แสวงหาความรู้หรือว่าฟังอะไรเยอะแยะมากมายมีครูผู้รู้หลายท่านมากมายที่เขาได้เอามาแชร์ประสบการณ์หรือว่าเอามา เล่าสู่กันฟังสำหรับประสบการณ์ของแต่ละคนนะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยทุกคนเนี่ยก็คือ ครูผู้รู้ ด้วยกันทั้งนั้นแต่เราอาจจะ มี สิ่งที่แตกต่างกันแค่นั้นเองนะคะพวกเรา คือ แสงสว่างพวกเราคือครูนะคะของกันและกันนะคะ โอเค นะคะก็ วันนี้ก็มาเป็นเวิร์กช็อปนะคะเวิร์กช็อปของการที่ ทำให้จักระที่1เนี่ยนะคะกระตุ้นให้จักระที่1เขาได้ แข็งแรงมากขึ้นและ ให้ จักระนี้นะคะได้เปิดออก ขอเกริ่นนิดนึงนะคะว่าจักระที่1เนี่ยก็คือ เป็นจักระ พื้นฐานเลยของการใช้ชีวิตนะคะ มันจะทำให้เรา รู้สึกปลอดภัยรู้สึกมั่นคงรู้สึกว่าโลกใบนี้สนับสนุนเราในสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา ได้ทำขึ้นมานะคะ มันเป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิตเวิร์กช็อปที่จะทำให้จักระที่หนึ่งของพวกเราเนี่ย ได้เปิดออกเนี่ยมันต้องทำแบบไหนแต่ มิมี่ก็ยังเชื่อนะคะว่า คุณเนี่ยอาจจะไม่ต้องได้ใช้เวลาถึงประมาณ8ปี เหมือนที่ มิมี่เนี่ยได้ใช้เวลาประมาณ8ปีถึงจักระจะเปิดในช่วงที่นั่งสมาธินะคะแล้วก็เชื่อว่าพวกเราเนี่ยจะสามารถที่จะเปิดได้ไวมากกว่า มิมี่นะคะก็เลยนะคะก็โอเคเรามาเริ่มกันเลยเวิร์กช็อป สำหรับเปิดจักระที่หนึ่งหรือว่ากระตุ้นให้จักระที่หนึ่งเนี่ยนะคะเขาได้แข็งแรง เขาได้ปลอดภัยและก็มั่นคงที่จะเปิดออกนะคะ ให้คุณ หาที่นั่งนะคะให้คุณหาที่นั่งที่ สบายและก็ผ่อนคลายมากที่สุดนะคะ แล้ว ให้คุณสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆนะคะยาวๆสักประมาณ 3-5 ครั้งนะคะ ให้คุณรู้สึกเบาสบายมากที่สุดนะคะเท่าที่จะมากได้ เสร็จแล้ว นะคะ ให้ คุณเนี่ย หลับตาลงเบาๆนะคะหลับตาลงเบาๆแล้ว ให้จินตนาการนะคะว่าคุณได้เดินออกไป สู่ ทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่นะคะ คุณได้เดินออกไปอย่างมีความสุขนะคะ คุณชมนกชมไม้ข้างทางนะคะแล้วได้กลิ่น ของดอกไม้ ได้กลิ่นของต้นไม้ อันบริสุทธิ์นะคะเข้ามา คุณเดินออกไปเรื่อยๆนะคะแล้ว คุณได้เห็นต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะต้นไม้ต้นหนึ่ง คุณจะ จินตนาการว่าเหมือนต้นไม้ที่ข้างหลังของครูมิมี่นี่ก็ได้นะคะ เห็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใหญ่มากต้นไม้ต้นนั้นแผ่กิ่งก้านสาขาออกไป นะคะเยอะแยะมากมาย ให้คุณจินตนาการตามนะคะว่าคุณเป็นต้นไม้ต้นนั้น แล้วต้นไม้ต้นนั้นนะคะได้หยั่งรากของตัวเองเนี่ยลงไปสู่พระแม่ธรณี ไปเกี่ยว ยึดแน่นกับพ่อแม่ธรณีตรงใจกลางของแกนของโลกนะคะ คุณจินตนาการว่าเป็นต้นไม้ต้นนั้น นะคะแล้ว ก็เริ่มมีลมนะคะลมพัดผ่านเข้ามา ตรงต้นไม้ต้นนั้นนะคะ เป็นลมเบาๆ ต้นไม้ต้นนั้นก็แค่ขยับนิดนึงใบปลิวนิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะ แต่ลมไม่หยุดอยู่แค่นั้นนะคะลมได้เริ่มพัดแรงขึ้นนะคะจินตนาการตามนะคะทุกคนลมก็ได้เริ่มพัดแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆ คุณก็ได้แค่ขยับแค่นั้นเองขยับตัวไปมานะคะ แต่ ลมครั้งนี้เป็นลมที่แรงมากเหมือนกับพายุพัดเข้ามา ผ่านเข้ามา ตรงต้นไม้ต้นนั้นนะคะผ่านเข้ามาแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆ จนใบของคุณนั้นนะคะได้หลุดไป กับ พายุนั้น นะคะ แต่ คุณก็ได้แค่ ขยับคุณก็แค่ไหวไปไหวมาแค่นั้น นะคะ แล้วพอ คุณ จินตนาการต่อไปนะคะแล้วเห็นต้นไม้ หรือว่าตัวคุณนั่นน่ะ ถึงแม้ว่าลมพายุ จะพัดแรงขนาดไหนใบไม้ของคุณใบของคุณเนี่ยหลุดออกไปจากต้นนั้นนะคะหมดไม่มีใบสักใบ แต่คุณก็ยังสามารถที่จะยืนตระหง่านอยู่บนพื้นปฐพีนี้ได้ นะคะ ให้คุณรู้สึกถึงความปลอดภัยของตัวเองความมั่นคงของตัวเอง ที่ แม้แต่ ลมพายุที่แรงขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะโค่นล้ม ตัวของคุณลงไปได้นะคะพอคุณนึกภาพนะนึกภาพตามนะคะใช้จินตนาการใช้ตาที่3ของเราบริหารตาที่3ของเราด้วยการจินตนาการแบบนี้นะคะแล้วให้คุณพูดนะคะคำ self-talk หรือว่าคำยืนยันเพื่อให้จักระที่1เนี่ยเปิดออกซึ่ง ครูมิมี่ก็ได้ให้ไว้ใน YouTube นะคะใครที่อยากจะเอาไปฟังก่อนนอนหรือฟังตอนไหนที่รู้สึกผ่อนคลาย เพราะว่าใน YouTube เนี่ยมันจะยาวนะคะ30 กว่านาทีที่ครูมิมี่ลงไว้นะคะให้คุณพูดคำตรงนั้นตอกย้ำตอกย้ำตัวเองนะคะแล้ว ตอนกลางคืนนะคะให้คุณ ทำ เวิร์กช็อปนี้ต่อก็คือการที่ ในเวลาที่คุณนั่งสมาธินะคะให้คุณขมิบตรงจักระที่หนึ่งก็คือตรงก้นกบของคุณ นะคะขมิบตรงนั้นนะคะทำไปเรื่อยๆ ทุกวัน นะคะแล้วให้คุณสังเกตว่า คุณมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากแต่ก่อนที่คุณไม่ได้ทำเวิร์กช็อปนี้ไหมนะคะ บางคนนะ มิมี่ว่าอาจจะไม่ได้มี สภาวะ เหมือนที่คุณมิมี่ได้รับนะคะแต่ให้พวกเราสังเกตตัวเองนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ และลองสังเกตดู ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตไปบ้างนะคะแต่การที่เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างนะคะมันต้องใช้เวลาแล้วครูมิมี่เนี่ยก็เชื่อนะคะว่าพวกเรา จะเปิดจักระได้ง่ายกว่าครูมิมี่ด้วยซ้ำเพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคพลังงานแล้วเนาะแล้วก็เรากำลังจะเข้าไปสู่ มิติที่5กันแล้วนะคะมันมี พลังงานมันสามารถที่จะ มัน up ได้ไวกว่าสมัยก่อน นะคะมัน up ได้ไวกว่าสมัยก่อน นะคะก็ ลองเอาไปทำกันดูนะคะก็ประมาณนี้ก็สวัสดีค่ะคุณรณิดาจันทศิษย์แล้วก็คุณอะไรนะคุณหนูหิน ใช่ไหม คุณหนูพินโอ้คุณหนูพินเท้ารถนะคะก็ลองเอาไปทำดูนะคะนี่ก็คือ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เอา มาแชร์ให้พวกเรา นะคะได้เอาไปทำเป็นเวิร์กช็อปดู